อัปเดตชีวิตก็น้องตั้งตาก็ปีนี้ก็รู้สึกแบบดีใจสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาก็ได้รางวัลทั้งสองคนทั้งตั้งตาแล้วก็เติมเต็มมาค่ะแล้วก็ดีใจเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของต้ามันไม่ใช่รางวัลนะคะไม่ใช่รางวัลที่ลูกได้รับแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยความที่เขามีทั้งสองคนมีความรับผิดชอบแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มีวินัยมันเป็นอะไรที่ ถึงจะเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เนอะสั่งแบบว่าบอกให้ลูกทำขนาดไหนถ้าเขาแบบไม่ทำเราก็แบบน้องอาจจะไม่ทำแต่เรารู้สึกว่าเขาทำด้วยตัวเองแล้วด้วยความที่เขาเรียนแล้วเราอะทำงานค่อนต้าทำงานค่อนข้างเยอะมากๆอะเยอะจริงๆแล้วก็ไม่มีเวลาให้เขาฉะนั้นเราก็เลยอาจจะแบบ double ขึ้นไปอีกนิดนึงด้วยความที่เราไม่ได้มีเวลาให้เขาเลยคือเวลาต้ากลับบ้านเขาก็จะแบบเหมือนจะนอนแล้วแล้วเวลาเขาออกไปเรียนต้าก็แบบยังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราทำงานค่อนข้างเยอะค่ะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลเขาทั้งสองคนแล้วก็เวลาเขาไปแข่งกีฬาเราก็ไม่เคยได้ไปเลยเพราะว่าเราทำงานตลอดเวลาฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นความภูมิใจเล็กๆของเราที่เรารู้สึกว่า เราไม่มีเวลาให้เขาแต่เขาก็ยังสามารถดูแลตัวเองได้รับผิดชอบได้ในส่วนต่างๆทั้งเรื่องเรียนเรื่องกีฬาเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเรา happy มากๆค่ะ
อย่างแววต่างๆเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะหรือว่า
ก็มีการพัฒนามากกว่าค่ะก็คือในเรื่องของร้องเพลงหลายๆคนก็แบบขอบคุณพี่ๆมากๆขอบคุณอยู่ดีเขามีแฟนคลับมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบ
เขาได้
เขาตั้งใจแล้วเขาก็ แบ่งแยกระหว่างเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องร้องเพลงเรื่องดนตรีต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
อย่างการทำงานอะไรต่างๆของเขามีเข้ามาปรึกษาเราบ้างไหม
ก็ตอนนี้รอให้แบบสอบแบบพยายามว่าตอนนี้ก็คือว่ากำลังดูอยู่ว่าจะไปในแนวไหนก็คือเรียกว่ามีหลายๆหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มาแบบพูดคุยกับเราว่าแบบน้องชอบไหม สนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนเรื่องของละครเนี่ยก็ถามเขาไปแล้วว่าเขาจะเล่นไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนค่ะประมาณนี้ก็เรากำลังเรียกว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจของเขาอยู่ก็เอาที่เขาแบบรู้สึกว่าเขาทำแล้วเขา happy แล้วก็มีความสุขในสิ่งที่จะทำเพราะว่าถ้าเราทำอะไรที่เรารักแล้วอ่ะเขาก็อยากจะทำมากขึ้นแต่ในส่วนหนึ่งเขาก็เริ่มมีความที่เขาแบบสนใจมากขึ้นด้วยเราก็เลยให้เขาตัดสินใจค่ะ
เขาเป็นห่วงเรื่องแบบการเรียนที่แบบกลัวจะไม่ไหวอะไรแบบนี้
ก็เป็นห่วงด้วยเหมือนกันแต่หลายๆปีที่ผ่านมาเราก็มีความเชื่อมั่นเหมือนกันว่าแบบน่าจะไปได้คือเขาก็แบ่งเวลาเรียนก็คือเรียนทำงานก็คือทำงานก็เลยฝึกเขามาตั้งแต่เด็กบ้างเวลาเหมือนต้าทำไปกองถ่ายอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะตามไปด้วยบ้างเขาก็เลยเห็นถึงการทำงานและที่สำคัญที่สุดคือเขาเห็นเราว่าเราทำงานหนักขนาดนี้ ก็คือมันอาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าแบบชีวิตเรามันโตขึ้นไปมันก็ต้องทำงานแบบนี้นะทำงานหนักแบบนี้นะฉะนั้นการที่แบ่งเวลามันก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีให้ได้ดี มากๆเช่นเดียวกัน
อย่างพี่กีตาร์แบบปรับตัวกับเด็กเจนนี้ยังไงบ้างแบบการสอนเขาการ
โอ้โหลูกวัยรุ่นลูกวัยรุ่นนี่ก็คือ มันต้องมีการปรับนะลูกเล็กก็จะแบบนึงลูกโตก็จะมีการดูแลอีกแบบนึงอะค่ะตอนนี้เขาก็ทั้งสองคนก็จะเข้าสู่ในช่วงวัยรุ่น อ่าฮะเราก็ต้องมีการที่เราพูดคุยเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่ไปไหนก็ไปด้วยสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลี้ยงลูกคือแบบตึงบ้างหย่อนบ้างอะไรที่ตึงก็อย่าให้มันตึงเกินไป เพราะว่าบางทีเขาอยากจะปรึกษาอะไรแล้วเขาอาจจะกลัวแล้วไม่กล้าคุยอย่างเงี้ยค่ะหย่อนก็คือไม่หย่อนเกินไปแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบตึงบ้างหย่อนบ้างให้เขารู้สึกว่า comfort รู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจเป็นเหมือนเพื่อนมีทั้งพูดมีทั้งคุยได้แล้วก็ปรึกษาปัญหาได้ทุกเรื่องก็คือจะพยายามให้อยู่ตรงนั้นให้ได้มากที่สุด
อย่างความยากของการเลี้ยงเด็กยุคนี้พี่กีตาร์มองว่าเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ ความยากของเด็กยุคนี้ด้วยความที่มันมีเทคโนโลยีเนอะแล้วก็หลายๆอย่างมันสภาพแวดล้อมมันต่างกับรุ่นเรามากๆรุ่นเราก็คือว่า สมัยก่อนก็พูดตรงๆสมัยก่อนเราเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมัยนี้เวลาไปร้านอาหารเราก็จับแต่โทรศัพท์มือถือครอบครัว น้อยมากที่จะหันไปแล้วไม่เห็นใครเล่นโทรศัพท์ในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามบอกเขาว่า คือด้วยอายุเราด้วยมั้งคะอันนี้ไม่ได้เข้าเรื่องโรงพยาบาลด้วยสุขภาพต้าด้วยสุขภาพ คุณเตอร์ด้วยหลายๆคนมันก็อาจจะมีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพไปอ่าฮะมันก็เลยบอกว่าแม่ก็เลยบอกว่าแม่ไม่รู้จะอยู่กับลูกได้อีกนานขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่มอบให้เขาก็คือแบบ หัวใจที่แบบทำให้เขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สร้างรากฐานให้เขาแบบสร้างรากฐานมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองใดๆสร้างรากฐานให้เขาอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ต้าเป็นคนเลี้ยงลูกแบบบุฟเฟ่ต์อ่ะอ่าฮะคือไม่เสิร์ฟมากก็คือว่า หากินเองเรียนเองทำทุกอย่างเองไปไหนมาไหนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เขามีภูมิคุ้มกันมีความแข็งแกร่งที่จะเติบโตไปในอนาคตที่จะแบบต่อสู้กับโลกภายนอกได้แต่ใดๆเราก็ให้อยู่ในกรอบที่มันเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่มันอยู่ในกรอบที่
ไม่ออกนอกลู่
ไม่ออกนอกลู่นอกทางเป็นคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมอันดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็อยากให้เขายังอยู่ในระเบียบวินัยอยู่คือเราให้เขาเดินแหละแต่เราคอยประคองข้างๆแล้วก็คอยมองว่าสิ่งมันจะแตกแถวไหมจะอะไรไหมแล้วก็ค่อยตบๆให้อยู่ในกรอบนะคะแต่ไม่ได้สั่งว่าแบบคุณต้องเดินตรงเดินซ้ายเดินขวาค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นจะกังวลอะไรเกี่ยวกับลูกไหมคะพี่ต้า
ตอนนี้ก็คงไม่กังวลแล้วอะค่ะโตก็เป็นอาจจะเป็นโชคดีที่พี่น้องรักกันมากๆทั้งตั้งตาเติมเต็มเขาเป็นพี่น้องที่คอย support กันมากๆแล้วก็แค่สอนเขาตั้งแต่เด็กมาว่าแบบมีกันสองคนพี่น้องนะถ้าไม่ดูแลกันเองแล้วใครจะดูแลเราอะไรประมาณเนี้ยวันหนึ่งทุกคนมันก็จะต้องแบบหายไปสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ลูกได้หันไปวันหนึ่งเพื่อนอาจจะหายไปแต่หันไปยังไงเลือดก็มันก็คือเลือดของเราทั้งสองคนยังไงหันไปก็ยังมีพี่น้องฉะนั้นก็คือรักกันไว้ แล้วมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้ทัชใจมาตลอดเวลาพูดแล้วก็ถึง <laughs> ที่ทัชใจได้ตลอดเวลาก็คือว่าแบบเขาดูแลซึ่งกันและกันมาตลอดเวลาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้
พี่ต้าถามถึง 9 เดือนแล้วคุณอ๋อม
อะไรนะ
คุณอ๋อม
9 เดือน
อ๋อ
ยังฝันถึงไหม
แล้ว
คุณอ๋อมไม่ฝันถึงแล้วค่ะแต่ก็ยังแบบรู้สึกว่าเขาก็ยังแบบอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลาเนอะเพราะว่าเราก็ยังอยู่กับคุณดาเรียอ่าฮะตลอดเจอน้องตลอดแล้วก็ให้คำปรึกษาน้องตลอดอย่างคุณดาเรียก็มีอะไรที่เราสามารถ support น้องได้อย่างเช่นแบบมีรายการก็คือสามารถชวนน้องไปทำงานบ้างแล้วก็คุณดาเรียเขาตั้งใจที่จะอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วด้วยฉะนั้นอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือหรือ support น้องเขาได้ตอนนี้เขาก็เรียนภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วเขาก็แบบหาอาชีพให้น้องที่จะแบบดูแลตัวเองได้นะคะก็ถ้าเรา support ได้คือมันไม่ใช่ว่าน้องของเราแบบไปแล้วแล้วเราจะทิ้งเขาคือดาเรียเขาคือคนหนึ่งในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นเด็กน่ารักน่ารักจริงๆนิสัยดีจริงๆคือ คิดว่าถ้าเขาไม่แบบนิสัยดีจริงๆคงจะเข้ากับน้องของเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็สัญญากับน้องไว้แล้วว่าแบบวันหนึ่งถ้าน้องไปเราก็คงจะไม่ทิ้งดาเรียอย่างแน่นอนอ่าฮะเราก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากคืออะไรอยากจะดูแลเขาไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้เขาก็แบบเหมือนไปเรียนทำขนมเรียนฝึกหัดภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อตัวเขาเองเราก็คอยที่อยู่เป็นเพื่อนคุยหรือวันไหนที่เขาเหงาหรือเขามีปัญหาเราก็พยายามที่แบบ support อยู่ข้างหลังเขาค่ะ
ช่วงที่
สภาพจิตใจเขาดีขึ้นไหมคะเพราะว่าเหมือนล่าสุดเขาโพสต์
คือสภาพจิตใจน้องก็โอเคนะคะเพราะว่ามัน คือไม่ใช่มันแค่ระยะเวลาหรอกค่ะคือเขาผูกพันแล้วสิ่งที่ เขาเจอคุณอ๋อมแล้วเขาอยู่กับอ๋อมตลอดเวลาด้วยเขาบังเอิญเจอคุณอ๋อมตอนที่คุณอ๋อมป่วยพอดีฉะนั้นระยะเวลาที่เขาอยู่กับคุณอ๋อมอะค่ะมันค่อนข้างที่จะผูกพันกันเยอะคืออยู่เหมือนแบบ24ชั่วโมงที่ดูแลตลอดเวลาฉะนั้นมันไม่ได้มีเวลาที่แบบไปมาหาสู่กันฉะนั้นความผูกพันค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้าคิดว่าแต่ละวันที่เขาได้เจอกันหรือวันที่แบบจะต้องแต่งงานกันวันนี้หรืออะไรเป็นวันต่างๆหรือ location ต่างๆที่เขาได้ไปอ่ะเหมือนเราอ่ะแค่เรายังไม่ได้มีคนที่จากไปกับเราถ้าเราไปสถานที่นี้เรายังคิดถึงกับ สิ่งดีๆที่เราได้เกิดขึ้นที่นั่นมันเป็นความทรงจำแต่อันเนี้ยมันอาจจะเป็น memory ก็อาจจะเป็นความทรงจำดีๆที่เขาไปถึงตรงนู้นแล้วเขานึกถึงอ่าฮะสิ่งสำคัญที่สุดเราก็เลยรู้สึกว่า น้องของเราอ่ะก็ยังอยู่ในหัวใจของเขาตลอดเวลายิ่งที่เขาโพสต์ต้าก็จะยิ่งรู้สึกดีใจนะว่าน้องชายต้าก็ไม่ได้หายไปไหนจากใจเขาอันนี้รู้สึกดีใจจริงๆอ่าฮะ
แสดงว่าช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่พี่อ๋อมก็คือฝากฝังดาเรียไว้กับพี่ต้าด้วยใช่ไหม
ก็คือมาด้วยกันบ่อยเลยประมาณเนี้ยค่ะคือคุณอ๋อมก็มาบ้านต้าบ่อยแล้วก็พาไปกินข้าวบ่อยเพราะเวลาไปกินข้าวก็คือว่า
ช่วงป่วย
เขาก็ไม่อยากไปกันสองคนอ่าฮะก็แบบต้องมีคนแบบคอยดูแลด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปด้วยเขาก็แบบมันก็จะเป็นพูดทีเล่นทีจริงอ่ะพูดทีเราก็แบบว่าเขาทีว่าแบบไม่ต้องพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันก็คือเขาก็จะพูดตลอดนะคะว่าเอ้ยแม่ถ้าผมไม่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยดูฝากดูดาเรียด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีก3 เดือนครบปีมีแผนทำบุญใหญ่
อืม อันนี้ต้องแล้วแต่เรื่อง plan ที่จะต้องทำบุญของคุณอ๋อมหรืออาจจะต้องให้ทางครอบครัวคุณอ๋อมเนอะเป็นคนดูแลและเป็นคนจัดการค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆว่าตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีแฟนคลับรวมถึง ทุกๆคนที่อยู่รอบตัวต้าก็ยังถามถึงน้องอยู่เสมอค่ะ